พูนกันเปิดกล้องเลยกะตี้นอนรับนอนยัง สบายดีพี่น้องโอ้สบายดีไอเทน
นอน ป่าเลยเนาะ
ไอเทนจะกลับไทยแล้ว ไปส่งไอเทนข้ามแม่น้ำของ ลงเบิ่งน้ำคลองบ่สิพาไป เอากับมันแคมของได้เข้าไปนี่ ให้ป้าซ้ายพาไปเด้อ
โทรถามแม่แล้วสิมา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นอน
เฮากัดเตรียมตัว เดินทาง เดินทางเลยพี่น้องไปรับ
ยังบ่มาเลย
ไปรับพ่อแม่น้องแทนแล้วก็น้องแทนฮอดแล้วบ่จ้างหากมันบ่มีสัญญาณโทร
สบายดีเด้อพี่น้อง
สำบายด
ไปีรถเจสายพี่น้อง มีแต่เดินทาง มีแต่เดินทางกับงานคู่มื้อเนี่ย
จนมาบ่
ไอผู้จนคอไข่ มีแต่ไอ นอนนะแม่ลูกมึงห้ามไปหลับไอแทนบ่เออ
ว่า
มึงห้ามเสียไอแทนนอนนำอยู่ลูก
งาน
หวาย
โอเคแล้วมางานที่เที่ยงเกาหลี
กำลังสิฮอดบ้านดงดอกไม้ เมืองแซพุทองแขวงสะหวันนะเขต
ทางนี้เคยมาอยู่
เคยมาบ่
ได้เรียนแล้วนี่นะ
ไอเทนเคยมาว่าสั่นมืดอึมครึมเหมือนฝนจะตก
ตกมาเลย
ผู้ลังคนกะสิลาบเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย หัวสั่นหัวคอน โอ้ โอ้ โอ้
เฮิง
ฮอดแล้วบ่
โอ้ผมมันก็ใส่สีนั่นนี่มันมันจะบ่มีผมขาวบ่คือเนาะเฮ้ยไปอันจดบันทึกเขาบัดผมเหลืองแต่หื้อนี่นี่บ่เขาจะว่าพอบ้านบ้านมันก็ว่าผู้ตายนะหัวเจ๊ทราย
ฮอดแล้วเด่นแม่นอยู่เขานะ
ถึงถึงแม่น้ำของแล้วท่านผู้ชม แมนบอ
เขาคือเอากระเป๋าเครื่องขึ้นรถแล้วมีคนมาหาเอาเข้าไปจัก
น่ะบักเลยเดี๋ยวมาบอกไล่ๆนะ
บ่แม่น
อือ
บ่แม่น
ทหารเรามายืนว่าน้ำเขาเลย
ไปรถโหจังแควกงูอยู่ฝูไปจอดอยู่ฮอดแล้วพี่น้องโอ้ยกล่องกระปับก็บ่ได้ลูกก็นอนทับบ่แม่นบ่ได้แม่นเขาใด
เย้บ่เคย
ฮะ
น่ะบักแทนที่บ่แม่นเลย
เออเออ ไอแทน
บักแทนนะ
ไอแทนมาแล้วเอากระจกลงดู เฮ้ย ไอแทน
ทหาร
แทน
เขาสิบ่หายบ่ไทย
โอ้ยบ่ชอบเลย
สิหายพี่สัง
เขาหายนะโอ้
บ่ก้อนมันน่ะ
แทนเอ้ย มาได้ไหม
โอ้ย เดี๋ยวต้องเด้อ มาต้องตัวนี้เด้อ
ยังไปเคลียร์อยู่ด่าน <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขอโทษขออภัยหลายๆกดถือหันถือหนีอยู่ ถ่ายคลิปมือเดียวไก่น้อยรับเรียบร้อย
ไปสวนน้ำเขาจะเอาบักไก่ คือให้ตะไคร้ไปเอาก็ได้
น้องนอน น้องนอน เสร็จแล้วใช่ไหม
ตื่นแล้ว
เสร็จแล้วก็ เอารถขึ้น เอาขึ้นรถไหม
แทนมาขึ้นรถแทนแทน ไปพ่อโยนขึ้นรถมาขึ้นรถแม่มึง
ยังรับต่อยเนาะ กระสอบบัง
สอบก็บัง พระเจ้าสิเมื่อบันได้สะ
ไม่รู้
ช่องพ่อเมียนะ
แม่นแล้ว
สวัสดีครับนะแม่
สวัสดีครับป้าลุงก่อน
โอ้ยว่าเล่านี่หอดเล่าเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สับายดีลูก
บ สบายดีป้าลุงไหมลูก
สบายดีวันนี้นี่ไพ่อันนี้มาค้ำจื่ออยู่
บ้านได้จ้ะทอนอันนั้นนะโหลดบ้านได้จ้ะ
อ่าเขาอีร้อยบรรทาประชุมอันนั้นนะ
ไปงานใช่
เมื่อพี่ตี้อะผุด
หืม
เมื่อส่งเขาเจ้าเลย มันจังบ่ได้งูมา
เออ
เมื่อนขึ้นทำผะ
ออกรถที่หามาหอดผีจากโมงวะตอนนี้
หอดบ่หอดพี่นะบายหอดหอดมุกดาอาหอด
สี่สิบ
อันเอารถมาจอดไว้แน่ตะพังบ่
อัน บอเราเขาให้อันเล่าเอาครับเมื่อ
บ่เอาหน้าพัวละคนดำๆนะ
เออ
นี่
เออเนี่ย
เขาเจ้ามามีผู้มาส่งต่างหาก
เออโหลดเราเองค่ะแหละ
บ่
เออ
แต่ว่า
หน้าตาเราคือน้อยกว่าเมียวะ
บ่นะว่าเพื่อนมัน
ไผระเบานะ
บ่แม่นเมียโทนบ่นี่
เมียโทนผู้หนึง
เออ
ผู้ขาวๆนี่
เอาแข่งออกนะไหมลูกไอเทน
สาวแม่แทน
ว่าน้ำอ้ายนะไหม
ละสาวสี่สิบปีละบ่าวสี่สิบสอง
บางครั้งดีใจบ่ได้มาบ้านนะลูก
แต่ดู ดูยังน้อยอยู่
ดีใจแม่ดำบ่ได้มาแม่ดำเผาเฮือน
เออคนไทยบ่น่ะท่าน
แม่นคนไทย
เออ มีลูกน้ำกันแหละ
นั่นเด้บักอ้วนๆเด้
ปวนอ้วนหั่นน่ะ
โอ้ย
บางคำดีใจแห้งวะลูก
อันนี้มาน้ำกันแหละบ้านอื่นบ้านหลังคนนี่นะ
ไผ
นี่เรื่องนี่นี่นี่นะลูกกันนี่
เออกะน้องสาวเฮาเฮ้ยผู้หนึ่งกะมันเมื่อมันเมื่อบ้านผัวมันก่อน
มันมาเว้ย
อืม
น้องสาวตัวนี้
นี่น้องคือแม่บอก
เออน้องสาวไว้น้องน้องละสาว
จื้อไอเทนอยู่นี่ สวัสดีครับไอเทนนะไหม
มาส่งลาซาแม่บักแทนอยู่เพื่อนแม่บักแทนก่อนนะพี่น้องจังสิ
น่ะไอเทนนี่น่ะนี่นางหัวยุ่มยุ่มอยู่ ได้ยังมาฝากไอเทนลูก
เขาน้ำโมงเนาะจะหอสิเมื่อทาง
บางคำได้ยังมาฝากไอเทน
ตุ้มทำทางตักใหม่เลยพี่น้อง
บางคำน่ะสิเมื่อน้ำอาผู้ละวะ บางคำบ่ได้ลงส่งตั้งตูนติ
ขึ้นเรือบ่นั่งใกล้แม่จะมาไหายในเฮือนะพ่อจะมา เขาพากันหายมันอยู่ให้นั่งน้ำพ่อพ่อบ่นั่งยังมานั่งน้ำแม่หายจนสะอื้นจน อะนะ
คือสัวแท้
อยากมานั่งน้ำแม่ก็เลยอยู่กลางคลองเปลี่ยนมาอีกนั่งอยู่น้ำแม่อีก
ฮะ โอ้
โอ้
นั่งน้ำนั่งอยู่ไสนี่ขึ้นในนี่ขึ้นในนี่แล้วเขาแหละเขาอยากไปเอานมมันก็แหละน้ำกรดนี่นะ มันยังว่าอีแม่จะไปใส่มันก็ยังวะ
ปานน่ะสิมาป่า บางคำสิอยู่น้ำอาบ่ลูก
ออกเพื่อน
ฟ้ากะชี้เงินสะก่อนไม่อยู่
ฮะ บางคำมาอยู่น้ำอาน้ำน้องเนาะโอเค เนี่ยนี่น้อง
มันมีห่านขามีบักไก่มันอยู่ดีดอก ทั้งไหมันก็ไหอยู่สั่นเลยเด็กหน่อยมาไหอย่างงี้
อยู่ในพอไข่พอไข่ก็บ่ได้มา
กาว่ามันติด แม่ใหญ่มันแต่ก่อน
อืม มันเป็นว่า
แม่ย่ามันก่อน
ป้า
ได้ขนมมาฝากไอเทนอยู่ลูก บางคำได้ขนมมาฝากไอเทนอยู่
เมื่อยเลย ก็อยากนอนแม่
บ่ได้ยังเลย
ว้าย
แต่กินประมาณสองจอก
บ่ได้ยังก็ได้ต้มให้ยาเทนสุดหนึ่งยาเทนก็เอาดอกร้อยเศร้า
บุญบ้านบุญบ้านบุญฉลองกันมียังเด้
โอ้ยเข้าเจ้าแล้วพอแห้ง
แล้วหรือเปล่า
เข้าเจ้าถวายเพลบ่แม่นติ
ปูนว่าวันที่เศร้าปลายหมูจ้า
นอนรถบักหลาอยากนอนก็ลูก บักหามอยากนอนก็นอนรถลูกหล่ะ
ที่สหากับหมอน้ำเรื่องกับหลานพี่หน่อยไม่ใช่
นอนรถลูก
ยายดำเด้
บ่ให้เขาอุ้ม
บ่ได้บ่ได้เอียงนะ
โอ้ก็สู่ป่า
เห็นอยู่บ่ได้ไอแทนนะ
ไปหน้า
แม่นอยู่ไอแทนนะ แม่นอยู่ แม่นอยู่ไอแทนโทรหาบักคำนะเออฟังก่อนแม่นอยู่ไอแทนโทรหาบักคำนะ หืม หืม บ่อยากไป
บักหามสิมื้อหาแม่ยายดำบ่ลูก เมื่อวะขี่รถใหญ่เนาะ โอเค แผด พวกแน่น้องใหญ่กลัวเลยพี่น้องเอ้ย
ฝนตกอยู่บ่อยู่พุ่น
ตกเมื่อคืนนี่ก็ก่อนสิออกมาแต่อันบ่อนเฮ็ดงานน่ะก็ตกก่อนทางตกทางลมจะแม่นยังไว้โอ้ยว่าฝนตกละทางเลยบ่ได้เมื่อเลยแหละว่าจนทุ่มกว่าจนได้ออกตั้งแต่พวกอันนั้นบ้านในเฒ่าแก่ก็ไปส่งก็ประมาณ สมงสมงกว่าๆของร้อยกว่ากิโลนะเพิ่นออกไปส่งอยู่ปากซ่องก็
ที่นี่สั่นแล้วเนาะสม แก่นะ
งาน
หัวใจ
เห็นติดเนาะ
ใช่
แม่น
นอนแบบนั้นก็ได้
แต่ลง
ไม่ถึงเลยบ้าน
ไปทางยาขึ้นคุณ
ไม่ถึงเลยบ้าน
นี่เด้ลูกบ้านกะ
น้ำมาจากน้ำจับ
ว่าบ้านหลังไร
น้ำจับภูเขาได้
นี่บ่ห้องนี่บ่ อ๋อ
เออ
อ่ามักจำในเสด็จเขาเจ้าหึเบิดเลย เขาเจ้าหึมาไหวเบิด
เที่ยว
ถอยหลังเขาเลยว่าจัง
เบิ่งดูค่ะ
มันบ่ได้มีน้ำจ้าพี่เขาเจ้าม่วนมาเลย
เขาเลยบอก
มันเผาได้บ่เบิ่งได้
ฮอดบ้านแล้วน้องแทนถึงบ้านแล้ว
เห็นมาแล้ว
ผักกระโดด
เนี่ย
ออกกล่องลังก็มี
เอ้ยบุญจี
มักม่วงคือดกแท้
โพดเนาะฮอดบ้านบ้านแล้วก็ยังบ่อยากลงอยู่ เออสิเอามังม่วง โอ้ยลงมาจังต่อยก็ได้ดอกเอ้ยมังม่วงมันบ่ได้อึด พูนพูน มาฮอดกระเด็ดโลดเฮ้ยบ่แม่นหิวข้าวติ เออบ่แม่นหิวข้าวบ่คันแนวนั้นน่ะ
ใช้เลือดไผ่เนี่ยแท้เลยใช้เลือดไผ่
มาหอดมาหอดมาหอดน้ำกัน ขับรถมาให้
ไปยืนยืนยืน
นี่ไปฟังนี่
ตีนกูติด
ให้ร้านเขา ขับไปกลับไปต่อ
ตอนมาไปแต่โตบ่
ฟ้าขาไปกับกระสอบบักใหญ่เพราะว่าออกไปแต่ตู้
เอาไปสอบหนึ่งว่ามาจะ
เออ อืมสีกรถเบาะมาฮอดน่ะ สีกเอาแต่กระเป๋าทางใน
ใช้อันนั้นแทน
โอ้ยถิ่มซะก่อนก็ได้ดอกเคยหมักม่วงนะ
หิวขาวแห้งใส่เป็นบักม่วงหิว ย่อได้ทีเลยน้ำย่อได้ ว้าสิแรกมึงมึงกูได้พัวใหม่
ที่มาหาเอาเที่ยวนี้
เฮ้อ
ซูชินอนพี่ว่าซื้อมาแรง ฮะ
แรงอยู่ที่เมื่อ
เออมื้อแลงก็พากันย่างมื้อ ซ้อนท้ายกัน ซ้อนท้ายกัน
พากันอย่างเมื่อบ่ เออ
มันใหญ่กว่าอ้ายแล้วได้นี่
กูไม่ได้ยามาหายแล้ว
เอ้ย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  เอ้ย
บ่ได้ยังได้ ตีมันเลยเด้อให้ไปอยู่ในเมืองเลยเด้อ ไปยังคุยไปหาอารมณ์อารมณ์
โอ้ยเฮ้ยเมื่อกินข้าวซะเองว่ะ
อารมณ์ไม่กูเด้อแรงเด้อ
เออ
แล้วใส่สะพัวได้ใส่เนาะ
เห็นป่ะ
โดน
อารมณ์มูใส่ไม่กูเด้อ
เลิกกัน เอา
อืม
เป็นอดี
มันบ่มีท้า
คุณมาเอาลูกมันอยู่คุณมันก็เป็น
โอ้พี่จัน
ล่างเอาเพื่อนมันแต่งง่ายล่าง
ฮอดบ้านที่เรียบร้อยพี่น้องฟ้า